สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตะขอคล้องรหัสนะครับ ซึ่งวัสดุทำด้วยโลหะนะครับ มีรหัสล็อก สาม ชั้น ไม่ต้องเสียเวลาพกกุญแจนะครับ การใช้งานก็ง่ายมากครับ เพียงแค่กดปุ๊บแล้วก็ปลดล็อกรหัสได้เลย อย่างแรกครับก็คือสามารถใช้ล็อกหมวกกันน็อกได้ครับ โดยที่ไม่ต้องมีกุญแจอย่างนี้ครับ ล็อกกับทาง นี้ได้เลย กดครับ คล้องได้เลยครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องพกแม่กุญแจครับ ไม่ต้องกลัวหายครับ คล้องไว้ได้เลย นี่คือตัวอย่างสำหรับการใช้คล้องปิดคล้องล็อกท้ายกระบะขนส่งนะครับ ซึ่งเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องของต้องมีลูกกุญแจหรือแม่กุญแจนะครับในการคล้องนะครับ เพียงแค่ถอดนี่ออกมาแล้วก็ลองคล้องดูครับ นี่ครับ คล้องล็อกครับ แล้วก็ใส่รหัสนี้เราสามารถตั้งเองได้ครับ มีสามรหัส ตรงนี้ครับไม่ต้องกลัวเรื่องขโมย แล้วก็โจรมาแงะเลย แล้วไม่ต้องเสียเวลาพกลูกกุญแจครับ ตรงนี้มีขนาดเบา แล้วก็เป็นโลหะอลลอยครับ แข็งแรงทนทานครับ โอเคครับ